นี่เลยทุกคนใครติดหวาน ใครติดหวานฟังทางนี้ ใครติดน้ำหวาน ใครติดชากาแฟ น้ำหวานโกโก้ตอนเย็นต้องกินหลังเลิกงานจะได้ไม่เหนื่อยไม่เพลียนะคะ อยากเติมน้ำตาลทุกคนจัดตัวนี้ไปแทนได้เลยนะคะ ตัวนี้คือโกโก้พรีเมียม โกโก้พรีเมียมของโบต้าพีนะคะทุกคน เป็นโกโก้เกรดพรีเมียมเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ติดหวานนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ติดน้ำหวาน อยากกินตอนเย็นตอนกลางคืนสามารถชงกินได้เลย เนื่องจากว่าตัวนี้ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาล แถมยังช่วยลดไขมันลดน้ำตาล ลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยนะคะ ทุกคนช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมากทุกคนช่วยทำให้คุมหิวน้ำหวานอิ่มนานนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ เป็นโกโก้โปรตีนด้วยนะคะทำให้เรากระปรี้กระเปร่าไม่เหนื่อยไม่เพลียนะคะ แถมยังทำให้เราผ่อนคลายด้วยนะคะ ทุกคนกินแล้วนอนหลับสบายทุกคนกินดึกกินดื่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ เพราะว่าโกโก้ตัวนี้มีแค่สิบแคลเท่านั้นเองหนึ่งซองมีแค่สิบแคลเท่านั้นเองค่ะทุกคนเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยไม่มีคาเฟอีนนะคะ คนท้องคนให้นมบุตรทานได้ เด็กคนชราทานได้หมดนะคะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลย ไม่ใช่โกโก้ลดความอ้วนนะคะ เป็นโกโก้เพื่อสุขภาพจ้าแม่จ๋าหนึ่งกล่องราคาสามร้อยเก้าสิบบาท มีสิบซองค่ะ ทุกคนจะกินดึกกินดื่นแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนเพราะว่าตัวนี้มีแค่สิบแคลเท่านั้นเองจ้าสำหรับคนที่อยากกินแทนข้าวเย็นงดข้าวเย็นอยากกินแทนข้าวเย็นตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะทุกคนจัดไปเลยจ้าแม่จ๋า